โอ้แดดบ่ายคอย แดดอ่อน ช่วงบ่าย ห้องแดดแดดบ่าย หมอกคนเฒ่าอาบน้ำนี่ หมอกคนเฒ่าอาบน้ำนี่ หมอกคนเฒ่าเอาน้ำคุที่ตากไว้ออกอาบนั่นนี่ คนเฒ่าคนเถิบ คนเฒ่าคนเถิบลืมใส่เกิบ พอหลงหลงลืมลืม คนเฒ่าคนเถิบพอได้ใส่เกิบพอหลงหลงลืมลืม นี่ที่ไม่ใส่เกิบเพราะหลงหลงลืมลืมนะ ดูกล้วยฮะ อดเอาก่อน รอให้เครื่องแล้วก่อน เครื่องยังไม่แล้ว มาบุก เหนื่อยห่อแห่ห่อแห่ ไม่หืมน้ำละ อ๋อเดี๋ยวมาขุด ปลูกต้นทุเรียนนี่ จุดนี้สองต้นพอดีแหละ เออเออใช่ หนึ่งต้นสองต้นระยะห่าง อืม นี่ต้น ปาล์มหมากโอ้ สวยงาม ปาล์มหมากปาล์มหมาก ก็ปลูกกับมือหนึ่ง แต่ให้ชาขุดหลุม ใช่ พี่ชาขุดหลุม ปาล์มหมาก รดน้ำ โอ้ มาทันจันหลวง มาทัน โอ้มาดาม ฮัลโหล มาดาม Yes, hello. Good afternoon. Yes, uh, I garden green.
You got the tree?
Oh, yes, yes. Uh, I I I want uh talk. I want the cut the tree the uh,
Who's one?
over.
Who's one?
Uh, uh, the tree over.
ทีนี้
Yes, yes, yes. นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย yes
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ทีนี้นิดหน่อย
โอเคนิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
No yeah, okay อ่านิดหน่อยนิดหน่อย อ่า over close อ่า the tree the uh พุทรา พุทรา
So this one?
Yeah. Oh yeah yeah no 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 นิดหน่อยโอเค
นิดหน่อย
นิดหน่อย Thank you, thank you. Yes yes thank you, madam, thank you.
This one?
Yes yes
This one?
Yes.
Yes, yes, yeah. Okay, this one. Thank you, thank you, <laughs> thank you, thank you very much. <laughs> แจ้งเพิ่นละเพิ่นละโอเค this this one yes ที่มันที่มันล้ำมา ที่มันที่มันล้ำมา yes เพิ่นว่าโอเคโอเค โอเคเพิ่นว่าอยู่ที่การบอกกล่าวทำอะไรก็ให้บอกกล่าวหน่อยโอ้นี่ เหลืองมาเลสวยงามครับ เหลืองมาเลเดี๋ยวแพร่พันธุ์ไว้ ขยายพันธุ์ไว้ หายากนะนี่ เหลืองมาเลคุณว่าสวยสวยสวยหายากหายากขอบันทึกไว้ เหลืองมาเล